ดีจ้า <laughs> พี่แป้งมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ เป็นเจ้าของสติกเกอร์สุดเกรียนของพี่แป้งได้ง่ายๆ เพียงแค่ search ZBING เว้นวรรค Z จุดที่ร้านสติกเกอร์ในแอปพลิเคชัน Line อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะ
ซื้อเลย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 
เอ้ย นั่นอะไร สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเรากันในเกม Dinosis Survival นั่นเอง วู้ฮู้ ซึ่ง part นี้นะคะเป็น part ที่2แล้วค่ะ ตัวเราเองเนี่ยนะคะกำลังแกล้งตายอยู่ ฉันต้องทำตัวให้เนียนๆกับธรรมชาติเข้าไว้ ไม่งั้นเจ้าพวกไดโนเสาร์พวกนั้นมันอาจจะมากัดฉันก็ได้ นี่ฉันได้กลิ่นอะไรตุๆนะ ใครตายอยู่แถวนี้หรือเปล่า ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ เราต้องหาทางเปิดประตูอันนั้นให้ได้ค่ะ แล้วก็ต้องหนีไดโนเสาร์พวกนี้ให้ได้ด้วย เอาล่ะ ค่อยๆลุกขึ้นฮึบ อย่าลุก โอ้โห ไม่เนียนเลยนะ ไม่เนียน ช่วยด้วย หนีขึ้นไปชั้นสอง เร็ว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 โอ้ยมันตาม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 ขึ้นเร็ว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 โอ้โห อันนี้ใครมาทำอะไรไว้เนี่ย อ๋อ พอดีว่าฉันไม่สบายก็เลยมาตายข้างบนน่ะ เอ๊ะฉันรู้สึกว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้ เอ้ยเอ้ย มันขึ้นมาได้ มันขึ้นมาได้ โอ้โห มันขึ้นมาได้จริงๆด้วย ตายละ แถวนี้ไม่ปลอดภัยแล้วค่ะ เราจะไปตามซอกหินนะคะ เอาละอยู่ตรงนี้ดีกว่า เอ๊ะรู้สึกว่าเราจะมีอาวุธ นี่ไงมีหน้าไม้ มีหน้าไม้ ยิงมันยิงมัน นี่ โอ้โห แปะไปที่รั้วพอดีเลย เฮ้ย ไม่ไหวละ ฉันต้องอ้อมมาทางนี้ เอ๊ะตรงนี้ดูเหมือนว่าจะมีเครื่องปั่นไฟด้วยนะคะ นี่เราเปิดเครื่องปั่นไฟเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ต้องหาสวิตช์ไฟก่อนนะคะ เราถึงจะทำการเปิดประตูนั้นได้ เราต้องทำการเปิดประตูนี้นะคะ แล้วก็ประตูตรงนั้น รู้สึกว่ารอยเลือดนี้เนี่ย อาจจะยังสดๆใหม่ๆอยู่ก็ได้ ถ้าเราตามรอยเลือดไปอาจจะเจออะไรบางอย่าง ยังไงเราก็ต้องหาคีย์การ์ดให้ได้นะคะไปะลองเดินตามรอยเลือดไป โอ้นี่คงไม่ใช่เลือดของไดโนเสาร์ตัวนี้สินะ มันยาวไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ ไหนดูสิ กลิ่นมันยังสดใหม่อยู่เลย น่าเอาไปทำลาบเลือดเหลือเกิน ไม่ได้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  ฉันจะกินเลือดของคนไม่ได้ ตรงนี้ก็มีค่ะ อุ้ย ดูดูดู ตรงนั้นมีอะไรอยู่ โห เตรียมอาวุธ ออกอาวุธ เอาอุ้ย ตรงนี้ก็มีเลือดด้วย มันน่าจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆ ต้องคอยลาดตระเวน ช่วงนี้อาหารหายากๆอยู่ด้วย ต้องรีบกินก่อนที่จอร์จจะมา ไม่งั้นฉันคงไม่ได้กินนี่แน่ๆ เฮ้ย นี่มันมีศพของผู้ชายอยู่นี่นะ โอ้โห คีย์การ์ดต้องอยู่ตรงนั้นแน่ๆถ้างั้นต้องทำการจัดการ หุ้ย เจ้าตัวนี้รู้สึกว่าหน้าตามันจะแปลกๆไปนะคะ ดูริ้วรอยของมันดิ โอ้โห มันมาแล้วมันเหมือนจิ้งจกมาก แกยิงอะไรเนี่ยฉันไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยฮะนั่นไงฉันเจอแล้วแน่ท่านจะมายิงไดโนเสาร์อย่างฉันเหรอโอ้โห ปักไปเต็มตัวกว่าจะตายเรียบร้อยหงิกงอ เจ้าตัวนี้หน้าตาแปลกๆกว่าตัวอื่นนะคะน่าจะกลายพันธุ์นะเนี่ย ดูแป้งยิง เต็มพุงสารภาพมาว่าแกไม่ใช่ไดโนเสาร์ใช่ไหมแกคือจิ้งจกยักษ์ ฉันเปล่าไม่ใช่จิ้งจกซะหน่อยเราเจอคีย์การ์ดสีแดงค่ะ นี่น่าจะเป็นพวกหน่วยคอมมานโดหรือเปล่าใส่หน้ากากกันแก๊สด้วยนะคะเฮ้ที่นี่มันชักมีอะไรแปลกๆขึ้นทุกที ไม่แน่นะมันอาจจะมีสารพิษอยู่ในเกาะนี้ก็ได้โอ้ไม่น่าละหนวดฉันเนี่ยขึ้นยาวเชียวเดี๋ยวเรากลับไปที่ประตูกันก่อนดีกว่าค่ะไหนลองดูซิว่าคีย์การ์ดเนี่ยใช้ได้หรือเปล่านี่ประตูเปิดขอบใจมากนะตรงนี้หรือเปล่านะคะที่เขาบอกว่าเป็นวาล์วน้ำอ่ะ ใช่จริงๆด้วย เฮ้ยได้ยินเสียงเหมือนประตูเปิดค่ะ ไหนดูซิไหนดูซิ ขอให้เปิดด้วยเถิด เฮ้ย ไม่เห็นเปิดเลย ไหนอะ ประตูไม่เห็นเปิดเลยหรือว่าเราต้องไปสับสวิตช์ข้างบน ปึ๊บ เปิดประตูให้ค่ะ ขอให้แกมีอิสรภาพที่ดีนะอย่าได้พร้อมกระรองเหมือนพวกเราขอบใจมากนะเจ้าดูกเดี๋ยวฉันจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้โอ้โหติดไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตรงนี้ฉันเป็นคนฆ่าเองละ แล้วฉันก็เอาเนื้อมันไปกินแล้วด้วย ตามมาโอ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยโอ้แม่จำไม่ได้เหรอหนูนิ่งขนุนไงล่ะขนุนอะไรหางใหญ่เบ้อเร่อขนาดนี้ไม่รู้ว่าหน้าไม้ของเราจะสามารถยิงตูดมันได้หรือเปล่านะคะลองยิงดูปึ้งโอ้โหไม่สะทบสะท้านเอ้ยสะทบสะท้านช่วยด้วยช่วยด้วยใครอยู่ตรงนี้ช่วยด้วย คุยกันดีๆไม่รู้เรื่องชอบมายิงตูดชาวบ้านเดี๋ยวโดนหรอกเดี๋ยวโดนโอ้ไม่ทำแล้วครับไม่ทำแล้ว เราต้องหาทางเดินอ้อมไปหน่อยค่ะแถวนั้นแรปเตอร์อย่างเยอะ ฉันคงมีชีวิตรอดไม่ได้แน่ๆเราต้องกินพวกไดโนเสาร์ตัวกระจ้อยพวกนี้ไว้ก่อนเฮ้ยตัวอะไร ขามันอร่อยจังเลยอ่ะ โอ้โหตายมานี่มานี่เลยขนหน้าแข้งฉันหลุดไปตั้ง 4-5 เส้นด้วยเจ้านั่นกระดึบกระดึบทำตัวเนียนๆผมเป็นกระต่ายครับกระต่ายอะไรเล่าฮะ ยิงกระต่ายซะเลย เอาละได้เนื้อมาพอสมควรแล้วนะคะถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องมาตั้งแคมป์กันแถวๆนี้แล้วล่ะ อ่ะทำการตั้งแคมป์ ตั้งแคมป์บริเวณต้นมะพร้าวเนี่ยแหละง่ายดี หลุมขนาดใหญ่นี่คือหลุมอะไรกันเฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีซากโอ้ยนี่ก็มาเต็มเลย อย่าเพิ่งมาได้ไหมขอวิเคราะห์ก่อน ไม่ได้หรอกฉันจะขัดขวางแกแย่งซีนเข้าใจเปล่า น่าจะมีอุบัติเหตุในนี้เกิดขึ้นนะคะมีรถไถด้วยอ่ะเขากำลังก่อสร้างอะไรกันก็ไม่รู้เฮ้คล้ายๆจูราสสิกเวิลด์ขึ้นไปทุกทีนะคะโอ้ ตรงนี้ก็มีหลุมเหมือนกันค่ะ เราเดินผ่านโขดหินนี่ ต้นไม้โบอันนี้คืออะไรเนี่ยถ้ำใต้ต้นไม้อุ้ยเข้าไปได้ด้วย เอาละต่อไปนะคะเอ้ยเดี๋ยว รู้สึกว่าตรงนั้นจะมีถุงอะไรสักอย่าง โอ้ยเจ้าตัวเล็กมันคอยมากัดเรา มันคอยมากัดเรา ต้องยิงให้ตายให้หมดค่ะ ได้อาหารชิ้นเล็กๆก็ยังดี คืนพรุ่งนี้มีน่องไก่กินแล้วล่ะ แถวนี้มีพวกกินพืชนะคะไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องกลัวมัน เอ๊ะกระเป๋านี้มีอะไรหรือเปล่าดูสิอุ้ย อะไรอะเอกสารเหรอ เฮ้ย โอ้วอลเปเปอร์ <laughs> ไม่สามารถเก็บได้เอาเลยค่ะอุ๊ยซากเครื่องบินตกนี่นะ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วฉันมาแล้ว มีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า นี่คือกระเป๋าของผู้หญิงคนนั้นอย่างแน่แท้ ฉันจำกลิ่นหอมๆของเธอได้น้ำหอมของเธอเนี่ยเป็นกลิ่นดอกลาเวนเดอร์
This is it. My plane.
แล้วเราจะไป ตรงนั้นได้ยังไงอะ
But I don't see any bodies.
โอ้ตรงนี้เป็นหุบเขาเลยค่ะ
Far.
ลงไปนี่ตาย แน่ๆ
Get over there.
หาทาง save ก่อนนะคะ
Maybe there are more survivors like me.
เอาล่ะ จุดธูปเทียน
What happened?
ไว้อาลัยให้กับผู้รอดชีวิตในโพรงไม้ <laughs> ฉันต้องหาทางเลาะไปให้ได้ หรือว่าเราจะลองกระโดดลงไปดีเนาะ เฮ้ยข้างล่างมีน้ำ เราอาจจะไม่ตายค่ะลองกระโดดลงไปดู I believe I can <laughs> ตายตั้งแต่กลางอากาศ เมื่อกี้ลมมันตี <laughs> โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวแถวนี้มีพวกอีแร้งเต็มไปหมดเลยนะคะอีแร้งหรือเหยี่ยวไม่รู้อ่ะมันต้องมาคอยกินซากศพแน่ๆเลยแต่เธอคนนั้นยังไม่ตายแน่ๆฉันรู้สึกอย่างนั้น หาทางไปตรงนั้นได้ยังไงเนาะ อาจจะต้องอ้อมเชิงเขาตรงนี้ไปนะคะ มา ไปไปไป ท้องฟ้าช่วงนี้ดูสดใสเหลือเกิน ล้อเชิงเขาตรงนี้ไปเจอแรปเตอร์อีกแล้ว อะไรล่ะนั่นคนอีกแล้วเหรอโอ้ผ่านมาหลายคนเหลือเกินนะวันเนี้ยมาเด้ มาเด้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตายเลยเหรอยังไม่ตายฉันก็แค่ซ้อมตายแค่นั้นโอ้ยอย่ายิงที่ขาสิมันเดินไม่ค่อยได้เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วนี่ยิงไปเรื่อยๆต่อเนื่องต่อโอ้ยอุ้ยมันเตะขาคู่นึกว่าตัวเองเป็นจาพนมหรือไง นี่นะ นี่นะโอเค โอ้กว่าจะตายอ้าปากค้างตัวหงิก เอาเนื้อมา เตะมัน <laughs> เตะมันลงไป ลงไป ลงไปตรงนั้น ลงไปสิเฮ้ยอย่าเอาฉันลงไปตรงนั้น ลาก่อย เพื่อนๆเห็นตรงนั้นไหมอะ ตรงนั้นเหมือนมีเสาสัญญาณอะไรบางอย่างค่ะ เราอาจจะโทรเรียกใครมาช่วยได้ก็ได้นะ เอาแล้วจุดประสงค์ของเราจะไม่ไปที่เครื่องบินนั่นเหรอ เราต้อง ไปที่เครื่องบินอ้าว อ้าว ตกเขาตาย ค่อยๆลง โอ้ย ค่อยๆลง นี่ฉันแก่ขนาดนี้เลยแล้วเนี่ยเอาละค่ะ เราเดินผ่านเทือกเขามาแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยฉันขอตั้งชื่อว่าเทือกเขาลุมหลิม <laughs> ดูหญ้าตรงนี้สิลุมหลิมเหลือเกิน เพื่อนๆได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า เสียงพวกนี้เนี่ยน่าจะเป็นไดโนเสาร์ที่อยู่กันเป็นฝูง เราไม่ควรที่จะบูมบามเข้าไปนะ โอ้ ตรงนั้นมีค่ายทหารค่ะ ทำไงดีอะอยากจะเดินไปตรงนั้นจังเลย เราอาจจะได้อาวุธปืนนะคะ หรือว่าพวกกระสุนหรือพวกยาอะไรที่ฆ่าไดโนเสาร์พวกนี้ได้ง่ายขึ้น เฮ้ยจอนนี่ ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าอ่ะ มันเป็นเสียงฝีเท้าเล็กๆ โอ้ เสียงฝีเท้าฉันหรือเปล่าเพื่อน นายนี่ก็วิตกจริตจริงๆเลยนะ ที่นี่เนี่ยมันไม่มีคนมาหลายสิบปีแล้ว เบื่อจริงๆเลย เนื้อสัตว์เนี่ยก็ไม่ค่อยถูกปากซะด้วย เอ๊ะมันเริ่มแกว่งไกวคอทำไงดีอะ เราต้องหาทางอ้อมไปเหรอ หรือว่าโด่งด่างไปเลย บูมบามเลยปะล่ะ มา เราเป็นสัญชาตญาณนักสู้อยู่แล้ว ไปแล้วครับ ลาก่อยลาก่อยเอ้ย อย่าบอกนะว่า ต้องใส่รหัส no ไม่ แล้วรหัสมันคืออะไรอะโหหาทาง save ก่อนดีกว่า ตอนนี้พวกนั้นตามมาหรือเปล่า ไม่ตามมานะคะ ถ้าแถวนี้เนี่ยเรายังพอ save ได้อยู่ค่ะ แล้วก็ถ้าตายจะได้เกิดแถวๆนี้ save เลย ฉันนั่งกินเนื้ออยู่ริมตาลิ่ง ตาลิ่งบ้านแก ไม่ผิดแน่ ฉันว่าที่นี่เนี่ยต้องเป็นแลบทดลองอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆ เจ้าไดโนเสาร์พวกนั้นต้องเกิดออกมาจากที่นี่ และพวกมันก็ได้หนีออกมา เราต้องหา password ซะก่อน เพื่อที่จะเปิดประตูนั้นออกไป เราลองอ้อมไปข้างหลังดูดีกว่านะคะ พี่แป้งว่ามันดูแปลกๆอะถ้ามันมีทางเข้าทางเดียวมันน่าจะไม่ใช่อ่ะ อาจจะมีประตูอันไหนที่มันถล่มอยู่ก็ได้ นี่ไงนี่ไง ตรงเทือกเขาตรงนั้นเข้าไปได้ ถ้างั้นทำการอ้อมเลย นี่อ้อมไปตรงนู้น ฉันได้ฉลาดอยู่แล้ว นี่คือเสาสัญญาณค่ะ เอาล่ะอุ๊ยเดี๋ยว
Another man.
มีคนอยู่ มีคนอยู่
This is just getting weird.
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะโอ้โห ทีเร็ก คนพอดีเลย โอ้ยกำลังหิว อ่ะเพื่อน และฉันก็ไม่ได้คุยกับเขา โอ้โห มันหันมาหาเราไหมเนี่ย
Check it out.
แอบตรงพุ่มไม้ ยังมีกลิ่นมนุษย์อยู่แถวนี้ไม่ผิดแน่ มันจะอยู่ที่ไหนกันเนาะ อยากกินอีกจังเลย ถ้าเราเดินเข้าไปอ่ะ เราจะเจอกับอะไร รู้สึกมันจะมีกระดาษอยู่ตรงอุ้ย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  ไปเที่ยวสยามพารากอนดีกว่า ดีไปเลยไปเลยไปเลย ตรงนี้มีกระดาษ password ค่ะ 4881 โอเคเรียบร้อย เราได้มาละ ขอลองยิงโอ้ยโอ้ยไม่ยิงก็ได้ครับ ไม่ยิงครับ ไม่ยิงครับ Let's go 4881 เปิดประตู เยี่ยม โอ้โหเข้ามาแล้ว save แป๊บ โอ้ย save ไม่ได้ มีไดโนเสาร์อยู่ข้างหน้า ทำไงดี ร่างกายของฉันก็หิวมากซะด้วยสิ ไม่ได้การละ ฉันจะทำการล่าไดโนเสาร์ตัวนี้ โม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 
เรียกเหมือนหมาเลยนะ โอ้ไม่ให้เกียรติพี่แรปเตอร์หน่อยเหรอ
ไม่ให้เกียรติแล้ว มาแล้วยิงตูด ตอนนี้เหมือนมันติดบั๊กอยู่ค่ะ โอ้ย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 ล้มล้มล้ม
สำออยสำออย ฉันไม่ได้สำออย ฉันเจ็บจริงๆ ไม่เชื่อ เดี๋ยวอีกสัก2-3 เม็ดอะฉันก็ตายแล้วเพื่อน นี่ไงตายแล้วไง
นายได้ยินเหมือนที่ฉันได้ยินไหมบี1
ฉันก็ได้ยินเหมือนนายนะบี2
ฉันว่าในนี้เนี่ยต้องมีใครขังไดโนเสาร์ไว้อยู่แน่ๆเลย มันร้องครวญครางมากค่ะ เฮ้ย ในนั้นหรือเปล่า พี่ดูก มีพี่ดูกอยู่ตรงนี้อีกแล้ว